สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ หลักๆเนี่ยก็เป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะในช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้นะครับก็ ฝากกันหน่อยนะครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะแล้วก็จะมี YouTube อีกช่องหนึ่งให้ติดตาม รับฟังข่าวสารกันนะครับก็เป็นช่องสำรองเผื่อช่องหลักมันมีปัญหาหรือว่าติดโทษแบนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคฝากกันด้วยนะครับนะ ทีนี้เรามาพูดคุยเรื่องราวตลาดซื้อขายนักเตะกันดีกว่านะครับมีข่าวก็สิบสรุปข่าวง่ายๆมาให้รับฟังกันนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นในเรื่องของอองตวน กรีซมันน์ที่ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแบบต่อเนื่องนะครับ จริงๆสื่ออังกฤษเนี่ยเล่นกันออกมา ติดต่อกันละหลายวันประมาณ สามถึงสี่ วันอีกครั้งนะครับก็คือตอนแรกอะแมนยูมันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับกรีซมันน์นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับหวนกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งตามข่าวที่ออกมานะครับแต่รอบนี้สื่อสเปนเล่นมาเองเลยครับอย่างบุนโดเตบอติโบเนี่ยนะครับ เอ่อเล่นข่าวกันออกมาว่าแมนยูพร้อมล่าตัวกรีซมันน์ แนวรุกของทางบาร์ซ่าเข้ามาเสริมทัพแบบจริงจังนะฮะ นะแล้วก็นักเตะรายนี้ถึงแม้ว่า จะกดไป สิบสี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ก็จริงแต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าประทับใจสำหรับแฟนบอลสักเท่าไหร่นักนะฮะนี่คือเหตุผลแรกนะครับทำให้มีข่าวว่าบาร์ซ่าเตรียมโละนะครับ ส่วนเหตุผลที่สองก็คือบาร์ซ่าต้องการปล่อยนักเตะตัวหลักบางรายนะฮะ ที่มีในเรื่องของรายรับที่แบบปล่อยแล้วจะได้ราคาค่าตัวสูงไประดมทุนส่วนนี้นะครับจะซื้อลอตาโรมาร์ติเนส แนวรุกตัวจี๊ดนะครับของทางอินเตอร์มิลานนะครับที่มีค่าตัวในระดับหนึ่งร้อยล้านยูโร ค่าเหนื่อยระดับสูงอีกนะครับก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามานะครับเราก็เชื่อกันว่าบาร์ซ่าจะยอมปล่อยในราคาที่ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยนะครับ นะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เล่นกันออกมาในเรื่องของทางกรีซมันน์ที่สื่อสเปนเล่นย้ำชัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง ยุคนี้นะครับยุคของทางโซชาเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นยุคที่ยากนะฮะนโยบายการเสริมทัพของโซชามันแตกต่างนะครับโซชามักจะเน้นในเรื่องของนักเตะที่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีซะเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีมาบ้างอย่างดีลของโอเดนกาโลนะครับแต่ว่าดีลนั้นมันเป็นดีลแบบเอ่อดีลร้อนดีลเร่งด่วนนะครับมันจำเป็นที่จะต้องซื้อแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราจะได้เห็นกันว่าโซชาพยายามเน้น นักเตะที่อายุยังไม่มากนะครับแล้วก็ ในเรื่องของค่าตัวด้วยนะครับค่าตัวถ้าเป็นไปได้เนี่ยค่าตัวอย่าสูงเกินไปค่าเหนื่อยอย่าสูงเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางสื่อก็เน้นย้ำว่าระวังดิวเนี่ยมันจะซ้ำรอยกับตอนซานเชสนะที่อายุก็ใกล้เคียงกันในตอนนั้นนะครับแล้วก็เหมือนกับจะเลยในจุดพีคๆที่สุดลงมาแล้วอ่ะนะครับแล้วก็ค่าตัวสูงค่าเหนื่อยก็ต้องการในระดับสูงมันอาจจะซ้ำรอยได้ ต้องระวังในเรื่องนี้นะครับสื่ออังกฤษหลายๆสื่อก็พยายามที่จะวิเคราะห์ในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ผมก็คิดว่า ถามว่าดีลนี้มันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็น่าจะยากเหมือนกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกอะนโยบายการเสริมทัพของแมนยูมันเปลี่ยนไปถ้าเป็นในยุคของมูรินโญ่หรือฟานเกาเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ต้องการที่นักเตะแบบพร้อมใช้งานมีประสบการณ์อะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่ายุคของทางโซชาคือเน้นดาวรุ่งนะฮะพูดกันได้ง่ายก็ประมาณนี้นะครับก็ติดตามมาดูนะครับแต่ว่าต้องย้ำชัดอีกรอบหนึ่งว่าเป็นข่าวกอสซิบกันอยู่นะครับยังไม่สามารถ ยืนยันได้ในเรื่องนี้นะครับก็ รอดูกันต่อไปครับนะที่แน่คือมันยังไม่มีอะไรชัดเจนหรอกนะครับข่าวมันก็ยังคงขายข่าวกันไปอยู่นะครับ เรื่องราวต่อไปของทางแมนยูครับเป็นเรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับ รายงานจาก กาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับลากาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีเปิดเผยกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยตัวคริส สมอลลิงออกจากทีมนะครับให้กับทีมใดก็ได้นะฮะที่ให้ความสนใจอย่างเช่นโรม่าสเปอร์อาร์เซนอลก็ได้นะครับหากแมนยูสามารถดึงตัวแนวรับรายใหม่เข้ามาให้ได้เสียก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดแมนยูได้คูลิบารีเขาก็พร้อมปล่อยคริส สมอลลิงทันทีอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้แนวรับรายใหม่เข้ามาทดแทนคริส สมอลลิงก็อาจจะถูกเก็บเอาไว้นะครับนะก็รอติดตามกันต่อไปเพราะว่านักเตะมีข่าวเชื่อมโยงย้ายทีมอย่างหนักมากจริงๆนะฮะณเวลานี้ เรื่องราวเกี่ยวกับ Liverpool กันหน่อยนะครับมีบทวิเคราะห์จากนักข่าวของ Liverpool แอคโคอย่างแกรมรัตเว่นนะครับ Liverpool หรือว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยต้องหาทางปิดดีลติโมเวเนอร์เข้ามาเสริมแนวรุกให้ได้นะครับคือจริงๆ Liverpool ก็มีดีอยู่แล้วแหละนะครับมีสามแนวรุกที่ดีอยู่แล้วอย่างโมซาร่าเฟอร์มิโนซาดิโอมาเน่นะครับแต่ว่ามันต้องเสริมแนวรุกให้มันดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับเพื่อเพิ่มคุณภาพกันนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์กันออกมาด้วยนะครับว่าเวเนอร์เล่นระบบไหนได้นะครับคือเวเนอร์เนี่ยเล่นได้สารพัดประโยชน์นะ นะครับเล่นเป็นตัวข้างได้ตัวตรงกลางได้นะครับนะหรือว่าเป็นตัวต่ำได้ก็เช่นเดียวกันด้วย คือระบบแรกที่แกรมรัตเว่นเนี่ยวิเคราะห์กันเข้ามาก็คือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับให้เวเนอร์เนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีสามแนวรุกเนี่ยนะครับก็คือโมซาร่าเฟอร์มิโนมาเน่ยืนตัวต่ำลงมาหน่อยเป็นการสนับสนุนการเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกกันนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะนะครับต้องเน้นย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ หรือว่าแบบที่สองก็คือใช้ระบบเดิมแต่ว่าต้องมาแย่งตำแหน่งกับโรเบโตเฟอร์มิโนแบบนั้นไหมนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเฟอร์มิโนไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็เป็นการขับเคี่ยวกันนะฮะมันก็เป็นจิตวิทยาอีกแบบหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเค้นฟอร์ม อยู่ในระดับสูงได้นะครับแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือ จะเป็นกองหน้าคู่ไหมในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับเวเนอร์ คู่กับโรเบโตเฟอร์มิโนไปเลยหรือว่าจะให้ติโมเวเนอร์เนี่ยเล่นเป็น กองหน้าตัวฝั่งซ้ายไหมนะครับก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยโยเรน นาเกสมันเนี่ยก็มีการโยกทางติโมเวเนอร์เล่นตัวด้านข้างด้านซ้ายอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีความเร็วด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกบอลได้ดีนะฮะก็โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือข่าวเชื่อมโยงติโมเวเนอร์ที่ออกมาแบบเรื่อยๆทำให้แฟนหงเนี่ยก็ คิดกันนะครับแล้วก็แอบลุ้นกันไปตามๆกันณเวลานี้ฮะ อีกหนึ่งเรื่องราวของทาง Liverpool ครับเป็นในเรื่องของทางเซอร์ดานชากิรีครับมีรายงานจากสื่อของตุรกีนะครับ มีรายงานออกมาว่าทางกาลาตาสรายเนี่ยเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับทาง Liverpool เกี่ยวกับการคว้าตัวเซอร์ดานชากิรีเข้ามาเสริมทัพนะฮะ แล้วก็เชื่อกันว่า Liverpool เนี่ยอาจจะพร้อมปล่อย เมื่อได้ในราคาค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์นะครับซึ่งในราคา สิบแปด ล้านปอนด์เนี่ยถ้าเกิดดีลนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย Liverpool จะได้กำไรประมาณ ห้า ล้านปอนด์นะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย ทาง Liverpool ซื้อมาในราคาประมาณ สิบกว่าล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นกำไรมันก็ เยอะพอสมควรนะห้าล้านปอนด์เนี่ยนะครับก็เซอร์ดานชากิรีมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ฟอร์มแบบมันไม่คงเส้นคงวาด้วยแหละก็คือ ในช่วงฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปอะนะครับก็เลยมีข่าวย้ายทีมกันไปนะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับ บทวิเคราะห์ของอลันเชียเลอร์ครับอดีตดาวยิงของทีมชาติอังกฤษเนี่ยออกมาแนะนำแฮร์รี่เคนครับกองหน้ารุ่นน้องว่า ให้หาสโมสรใหม่ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าในช่วงฤดูกาลหน้าเนี่ยท็อตแนมสเปอร์ยังไร้แชมป์หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับเพราะว่ามันหลายปีมาแล้วครับที่เฉียดไปเฉียดมาแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จสักทีอ่ะแฮร์รี่เคนเขาก็มีดีแล้วคือการย้ายของแฮร์รี่เคนควรที่จะย้ายเพื่อแบบหา เรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตของการค้าแข้งได้แล้วการชูถ้วยต่างๆได้แล้วนะครับเพราะว่า นักเตะช่วยทีมมาเยอะแต่ว่าผลสุดท้ายคือมันก็ เฉียดนะครับเฉียดตลอดเลยนะครับนั่นคือมุมมองของอลันเชียเลอร์ที่ออกมาแนะนำให้แฮร์รี่เคนย้ายทีมนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของเอเมอร์ซอน ไพเมรี่ครับแบ็กซ้ายของทาง chelsea ได้ออกมาตอบโต้สื่ออิตาลีที่มีการเขียนข่าวมั่วซั่วครับในเรื่องของการย้ายทีมนะฮะหลังจากจบฤดูกาลนี้ของเขานะฮะซึ่งเจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่า เเขาเนี่ยยังแฮปปี้ดีนะครับแล้วก็อย่าไปสนใจในเรื่องของข่าวที่มีกันออกมานะครับในเรื่องของการย้ายทีมนะนะฮะอันนี้ก็เป็นการยืนยันชัดเจนของเจ้าตัวนะครับที่ออกมายืนยันเองนะครับก็ประมาณนี้ เรื่องราวของทางเปโดนะครับทางเปโดเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันครับว่าเขาเนี่ยกำลังจะย้ายออกจากทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อสัญญาของเขาหมดลงหลังจากจบฤดูกาลด้วยครับนะก็ เอ่อตอนนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์นะว่าผมเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือแค่มุ่งมั่นกับสิ่งที่เราทำอยู่ณเวลานี้เท่านั้นเองนะครับเรื่องของอนาคตก็ ไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะนั่นคือสิ่งที่เปโดพูดกันออกมานะครับแล้วก็เรื่องราวของแทมมี่อับราฮัมครับกองหน้าของทาง chelsea ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือที่ตัวเองเนี่ยมีการเรียกร้องเงินก้อนโตนะครับในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่เนี่ยนะฮะเจ้าตัวออกมาโพสต์อะไรบางอย่างนะครับหรือว่าแสดงจุดยืนอะไรบางอย่างว่าในที่สุดเนี่ย ข่าวจริงก็มีสักทีอะไรประมาณนั้นเนี่ยซึ่งเขาได้มีการอ้างอิงจากรายงานของเทเลกราฟนะครับเทเลกราฟบอกว่าจริงๆแล้วแทมมี่อับราฮัมเนี่ยไม่ได้ต้องการค่าเหนื่อยที่มากกว่าเพื่อนร่วมทีมแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอมุ่งมั่นกับการเรียกความฟิตให้กลับมา มากกว่านั่นคือสิ่งที่เทเลกราฟเล่นกันออกมาแล้วก็แทมมี่อับราฮัมเนี่ยก็มีการโพสต์ออกโซเชียลนะครับโดยอ้างอิงจากเทเลกราฟ ที่ผมบอกมาด้วยนะครับก็ประมาณนั้นนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องราวของทาง chelsea ครับเป็นเรื่องราวของ ทางนิโคลัสตาเกฟิโกนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินาของทางอาแจ็กนะฮะซึ่งตอนนี้ chelsea มีข่าวเชื่อมโยงกับแบ็กซ้ายหลายคนนะครับทั้งเบนเชวิลอเล็กเทเลสนะฮะในราคาค่าตัวก็สูงๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสื่ออังกฤษแล้วก็สื่อฮอลแลนด์ก็เล่นกันออกมาว่าอีกหนึ่งคนที่ทาง chelsea ให้ความสนใจอยู่ก็คือนิโคลัสตาเกฟิโกนะครับนักเตะรายนี้แล้วก็เคยเป็นที่สนใจของทางอาร์เซนอลแล้วก็รวมทั้งอีกหลายทีมในยุโรปด้วยนะฮะก็ติดตามกัน เรื่องราวเกี่ยวกับเควินเดอบรอยน์นะครับ ตามรายงานจากสื่ออังกฤษนะฮะหลายๆสื่อบอกว่าเควินเดอบรอยน์เนี่ยกองกลางตัวเก่งของทางซิตี้ยังรอดูสถานการณ์ของทางสโมสรก่อนนะครับว่าจะเป็นอยู่อย่างไรครับจะมีผลงานอย่างไรกันบ้างในช่วงฤดูกาลหน้าก่อนที่จะทำการตัดสินใจเรื่องของอนาคตนะฮะเพราะว่านักเตะก็มีข่าวในเรื่องของการย้ายทีมเหมือนกันกับพวกเรอัล มาดริดนะฮะแล้วก็หลายๆทีมในยุโรปด้วยนะครับ อีกหนึ่งข่าวของทางซิตี้ครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคือสโมสรล่าสุดครับที่แสดงความสนใจอเล็กเทเลสนะฮะแบ็กซ้ายของทาง เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับแล้วก็ซิตี้ต้องแย่งกับทาง chelsea รวมทั้งบาร์ซ่าที่มีข่าวก่อนหน้านั้นไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยเชื่อกันว่าอยู่ในระดับ สี่สิบ ล้านยูโรได้นะครับที่ทางซิตี้ต้องจ่ายให้กับทาง เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับทางกาเบรียลเชซุสนะฮะแล้วก็ มีเรื่องราวเกี่ยวกับยูเวนตุสด้วยก็คือซิตี้กับยูเว่นั่นเองนะครับตามรายงานจากกันโชเมกาโต้เนี่ยสื่อดังของอิตาลีรายงานกันออกมาครับว่ากาเบรียลเชซุสกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของทางยูเว่ไปแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ เนื่องจากว่าทางยูเว่เนี่ยพร้อมที่จะหาตัวแทนหรือว่าพร้อมที่จะปล่อยอีโกอินเนี่ยออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนะฮะถึงแม้ว่าจะเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตามนะครับแต่ว่า ทางยูเว่ต้องการหากองหน้าระยะยาวนะครับที่เข้ามา อยู่กับสโมสรได้แบบนานๆนะครับซึ่งกาเบรียลเชซุสก็วัยเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นนะครับนะก็เลยทำให้โดนวางตัวเอาไว้แล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับโมเดลนอยเออร์นะครับตามรายงานที่ออกมาจากสื่อเยอรมันเนี่ยนะครับอย่างสปอร์ตบินเนี่ยรายงานกันออกมาครับว่าโมเดลนอยเออร์อาจจะต้องอำลาสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับหลังจากที่มีรายงานว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนี่ยไม่คืบหน้านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เลยทำให้ทางโมเดลนอยเออร์เนี่ยโดนจับไปเชื่อมโยงกับไปหลายทีมในยุโรปอีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวของทางโรม่าครับก็มีรายงานกันออกมาครับว่าเฮนริก มคิทาร์ยานเนี่ยพร้อมที่จะต่อสัญญากับทางอาร์เซนอลต่อไป แล้วก็ลดค่าเหนื่อยลงครึ่งหนึ่งนะฮะหากว่าสโมสรรับคำที่จะปล่อยตัวให้เขาเนี่ยไปอยู่กับทางโรม่าอีกสักหนึ่งฤดูกาลนะฮะก็คือในช่วงฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาต้องการย้ายแบบยืมตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าสัญญาถาวรยังอยู่กับทางอาร์เซนอลอยู่นะ แต่คือโรม่าเนี่ยมีข่าวว่าต้องการเซ็นถาวรสำหรับเฮนริก มคิทาร์ยานไงก็ติดตามกันนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ครับตามรายงานสื่อดังอย่างสปอร์ตบินเนี่ยรายงานกันออกมาครับว่าท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ให้ความสนใจมาเซลซาบิเซอร์นะครับกองกลางทีมชาติออสเตรียของแอร์เบไลป์ซิกที่ตอนเนี้ยก็ผลงานทำได้แบบยอดเยี่ยมแล้วกันนะครับแล้วก็ เชื่อกันว่าทางแอร์เบไลป์ซิกอาจจะมีการเคาะราคาอยู่ในระดับแบบ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์ได้นะครับก็รอดูนะฮะว่าทางสเปอร์จะจริงจังไหมสำหรับดีลนี้ฮะเพราะว่าข่าวออกมาหลายๆสื่อเนี่ยมันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมนะสำหรับแนวรุกรายนี้ฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับแตร์สเตเกนนะครับนะก็ตอนนี้ มีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วนะครับตามรายงานของมาก้าระบุว่าทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกำลังมองหาตัวแทนมานูเอลนอยเออร์นะครับที่ณปัจจุบันเนี่ยเข้าวัย สามสิบสาม ปีแล้วสัญญาก็ไม่คืบหน้าซึ่งทางอันเดร แทร์สเตเกนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีคนหนึ่งนะครับในโลกฟุตบอลแล้วก็อายุก็ราวๆยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ ก็เลยหวังว่าจะดึงตัวมาแทนที่ระยะยาวกันไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ Real Madrid ครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากสื่ออังกฤษแล้วก็สื่อสเปนมากมายครับเขาบอกว่า Real Madrid ตกเป็นข่าวว่ายังคงมีความพยายามในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของสโมสรลิวเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เราก็เชื่อกันว่าลิวเองเนี่ยมีการตั้งราคาค่าตัวโอซิมเฮนเนี่ยสูงถึงราคา แปดสิบ ล้านยูโรได้นะครับนะซึ่งทั้งสองสโมสรเนี่ยก็กำลังเจรจากันอยู่นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจอีกด้วย ปิดท้ายกันครับเรื่องราวของลาโตโรมาติเนสครับเรื่องราวนี้นะฮะก็มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับเขาบอกว่า บาร์เซโลน่าตกเป็นข่าวเตรียมส่งห้านักเตะของทีมเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลของ การคว้าตัวลาโตโรมาติเนสกองหน้าตัวเก่งของทางอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะ ซึ่งในเรื่องของนักเตะเนี่ยมีใครบ้างครับก็จะมีอัตโรวิลดาวอาตูเมโลนะครับตัวดีโบนะฮะกาเลสอาเรนยาเนลสันเซมิโดนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือห้านักเตะที่อยู่ใน list รายชื่อที่บาร์ซ่าเตรียมยื่นให้จริงๆมีข่าวมาตั้งแต่ช่วงมกราแล้วนะครับแต่ว่าเดียวมันก็ยังไม่แบบจริงจังมากพอแต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยเชื่อกันว่าบาร์ซ่าเอาจริงเอาจังแน่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องค่าตัวค่าเหนื่อยเข้าพร้อมที่จะประเคนให้ รวมทั้งนักเตะที่ทางอินเตอร์มิลานต้องการเนี่ย list มาได้เลยครับว่าอยากได้ใครบ้างนะครับก็เขาจะพิจารณายื่นเข้าให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือประเด็นข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ